ผู้ชุมนุมทะลุแก๊ส
แล้วก็
สักครู่นะคะ
สื่อมวลชน ติดตามเรื่องของแกนนำ กลุ่มทะลุแก๊สนะครับว่า ในกรณีที่ตำรวจเนี่ยเขาฝากขัง นะฝากขังราชทัณฑ์ก็รับไว้ มีการ ทานยานะครับทานยา พารา ไม่รู้ว่าทานเท่าไหร่ แต่ว่าทราบจาก ท่านอธิบดีได้ชี้แจงมาให้ทราบว่า ยาที่ทานนี่ก็เป็นยาของ ผู้ต้องขังรายอื่นๆที่เขา มีอาจจะได้รับยาคนละ1 เม็ด 2 เม็ดนะครับแต่ว่า ผู้ที่ทานยาตรงนี้ก็ไปขอจากผู้ต้องขังรายอื่นซึ่งมีหลายคนเนี่ยก็อาจจะทานมากกว่าปกติ โดยปกติแล้วทานยาพารา2 เม็ด 3 เม็ดมันก็จะมีปัญหาแล้วก็ได้ดู จากรายงานจากการที่แพทย์และก็นักจิตวิทยาเข้าไปพูดคุยต่างๆก็ ทราบว่าในขณะนี้ไม่มีอะไรปลอดภัยความรู้สึกดีขึ้น เนื่องจากได้รับการตอบสนองกับผู้รู้ทางแพทย์เนี่ยได้มีการพูดคุยกัน และทำความเครียด นะครับเครียดที่มีอยู่เนี่ยก็ลดน้อยลงไป ก็ไม่มีอันตรายทุกคนนะครับอยู่ในการดูแลของแพทย์ซึ่งโดยปกติแล้วแพทย์จะเข้าไปตรวจนะครับ วันจันทร์กับวันพฤหัส แต่ว่าถ้ามีกรณีนี้ ก็คงจะให้ตรวจถี่ขึ้นนะครับถี่ขึ้นแล้วอาจจะต้องไปดู ทุกวันนะครับไปดูทุกวันว่ามีอะไรผิดปกติหรือไม่อย่างไร ก็โดยสรุปแล้วทางราชทัณฑ์ ให้ความสนใจและดูแล อย่างเต็มที่นะครับไม่ต้องเป็นห่วงในกรณีนี้ถ้าหากว่า เขาได้รับการประกันตัวหรืออย่างไรก็ เรื่องทั้งหมดก็จะหลุดออกจากตรงราชทัณฑ์ไปครับ
ท่านหมอคะว่าจะมีปัญหาเรื่องของการทำตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามมาภายหลังไหมคะสำหรับกลุ่มผู้ชุมนุม
ทำอะไรตามนะ
เลียนแบบค่ะพฤติกรรมเลียน
เหมือนพฤติกรรมเลียนแบบ
อ๋อครับครับก็ว่ากันไปนะครับทางราชทัณฑ์ก็มีหน้าที่ดูแลความปลอดภัย ให้ ทุกคนน้องๆที่เข้าไปอยู่ตรงนั้น นะครับตรงนี้ส่วนการที่จะมีใครเลียนแบบหรือไม่อย่างไรก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานแต่ละหน่วยงานต้องช่วยกันดูครับ ขอบคุณครับ อาจารย์ ไม่ คนเดียวที่มันกินแบบถ้าคนไม่รวมกินคนเดียว